ไปต่อกันที่จังหวัดเลยกันบ้างนะครับมีชาวบ้านสองคนมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนนะครับว่าไม่เคยกู้เงินสหกรณ์เลยนะครับแต่ว่าถูกขายทอดตลาดบ้านและที่ดินไปชดใช้สหกรณ์ไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านสองคนครับ คุณดวงจันทร์แก้วมูลชาวบ้านห้วยไคร้หมู่หกและก็คุณประสิทธิ์หานภูเขียวชาวบ้านทรัพย์สมบูรณ์หมู่สิบสี่อยู่ที่โนนปอแดงผาขาวจังหวัดเลยนะครับนำเอกสารหลักฐานต่างๆเข้ามาร้องกับสื่อมวลชนชมรมสื่อเสรีเลยเพื่อที่จะขอความเป็นธรรมหลังจากถูกฟ้องยึดบ้านและที่ดินเตรียมขายทอดตลาดเนื่องจากว่าไม่ได้ชำระหนี้เงินกู้นะครับสองคนยืนยันเลยนะครับว่าไม่เคยกู้เงินสหกรณ์การเกษตรประชาสามัคคีตำบลโนนปอแดงมาก่อนเลยนะครับคุณดวงจันทร์บอกนะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีคนรู้จักที่ชื่อว่าอัมพรอยู่ตำบลเดียวกันมาหาที่บ้านพร้อมกับขอทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อนำไปเป็นคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรสามัคคีตำบลนอนโป โนนปอแดงนะครับโดยอัมพรเนี่ยก็ให้เงินมา สามพัน บาทแต่ต่อมาการก่อสร้างแต่ต่อมาเขาก็ไปทำงานก่อสร้างที่ระยองนะครับ จนมาถึงปี หกสี่ บ้านและที่ดินซึ่งอยู่ในพื้นที่นสสามอยู่ได้ประมาณ เจ็ด เดือนเขาสร้างบ้านมาใหม่นะครับมีหมายศาลมาแปะที่หน้าบ้านก่อนที่จะทราบว่า สามพัน บาทที่อัมพรให้มานั้นเป็นเงินกู้จากสหกรณ์นะครับที่ผ่านมาไม่เคยกู้ไม่เคยรู้เลยครับ
ห้าสี่ มีคนมาชักชวนให้ไปเป็นคณะกรรมการสหกรณ์แล้วก็เขาให้ตังค์มาสามพัน ได้เงินสามพันแล้วก็พาลูกไปรับจ้างก่อสร้างที่ระยอง ก็กลับมาปีหกหกสี่ก็มาสร้างบ้านพอมาสร้างบ้านแล้วก็อยู่ได้เจ็ดเดือนก็ ศาลก็ เขาบอกว่าจะมายึดทรัพย์ขายทอดตลาด ขอร้องสื่อช่วยเห็นใจด้วยค่ะ ไม่มีที่อยู่อยู่สองตายายจะอยู่สองคนผัวเมีย ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วจ้ะ ก็ ช่วยกันกรุณาด้วย
มัน มันไปหาใครก็ไม่ได้เลยจริง
ไม่มีที่พึ่งที่ตรงไหนแล้วก็ ก็เขาจะยึด เขาเขาเขาสั่งก็จะ ขายทอดตลาดวันที่สิบสามค่ะ
สิบสามนี้นะ
จะ ไม่รู้จะทำไง
อีกคนที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องเดียวกันก็คือคุณประสิทธิ์หานภูเขียวนะครับเขาบอกว่ามีรายชื่อเป็นหนึ่งในสิบห้าคณะกรรมการสหกรณ์ที่ว่านี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ไม่เคยกู้เงินสหกรณ์แม้แต่บาทเดียวเขามีเงินฝากอยู่ในสหกรณ์ หกหมื่น บาทอยู่ๆกลับถูกฟ้องยึดบ้านและที่ดินที่มีที่ดินอยู่สามงานมีบ้านอยู่สองหลัง ทั้งหมดเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านสองหลังนี้สิบหกคนด้วยกันโอ้โหอาศัยอยู่กันหลายคนนะสิบหกคนด้วยกันถูกประกาศขายทอดตลาด สิบสาม กันยายนเช่นเดียวกันครอบครัวกลุ้มใจมากต้องถูกยึดที่ดินและบ้านทั้งทั้งที่ไม่เคยกู้เงิน หกหมื่น บาทที่อยู่ในสหกรณ์ก็ถูกยึดไปด้วยครับ
เอาส่วนเป็นคณะกรรมการน้ำนะครับคณะกรรมการน้ำว่าตะกี้ก็เลี้ยงลูกเด็กเด็กเล็กน้อยเนาะมันบ่มีเงินไปค้ำกระต้องเฮ็ดน้ำกระเจ้าหรอกครับเพิ่นมีโครงการไว้ได้เงินมาพอเพิ่นได้เงินมาแล้วเพิ่นก็เอาไปให้
ครับ ได้ได้เซ็นได้อะไรบ้างใช่ไหม
ไม่ได้เซ็นครับไปเอาเงินอะไรไม่ได้เซ็นเพราะไม่ได้เงินสักบาทเดียว
ให้แต่ชื่อเขาไป
ครับเขาเอาชื่อเราไปก็พอ
อืม
เราไม่ได้เซ็นได้อะไรเลย เงินผมไม่ได้สักบาทเลย
แล้วจู่ๆก็
อยู่ๆเขาก็มีรถของกรมส่งเสริมมาจับเลย มายึดบ้าน ยึดประกาศขายทอดตลาดก็วันที่สามเหมือนกันนะครับ
งงด้วยกัน
ครับก็ไม่รู้จะพึ่งใคร
สำหรับสหกรณ์การเกษตรประชาสามัคคีตำบลโนนปอแดงมีสมาชิก สามสิบแปด คนคณะกรรมการ สิบห้า คน สองผู้เสียหายร่วมเป็นคณะกรรมการด้วยนะครับแต่สหกรณ์การเกษตรที่ว่านี้ถูกหน่วยงานส่วนกลางฟ้องเรื่องเงินกู้ปกติคณะกรรมการต้องรับผิดชอบนะครับแต่ปรากฏว่าคณะกรรมการอีก สิบสาม คนตรวจสอบแล้วไม่พบทรัพย์สินใดๆสองท่านนี้มีทรัพย์สินจึงถูกยึดไปขายทอดตลาดนะครับปัญหานี้ก็จะต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันต่อไปเพื่อให้ความเป็นธรรมกับสองท่านนี้ด้วยนะครับ